ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง RIDE CULTURE วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสสิ่งที่พิเศษจริงๆ ที่จะทำให้ทุกคนที่หลงใหลในรถมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกตื่นเต้นไปด้วย Ducati เป็นแบรนด์ที่เต็มไปด้วยสมรรถนะ ความหรูหราและความเร้าใจมาโดยตลอดและตอนนี้กับการเปิดตัวรุ่นใหม่อย่าง Diavel V สี่ Rupi และ Multistrada V สี่ Rupi ผู้ผลิตจากอิตาลีได้ยกระดับไปอีกขั้นอย่างแท้จริง มอเตอร์ไซค์เหล่านี้ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องจักรแต่เป็นประสบการณ์เป็นไลฟ์สไตล์และเป็นสัญลักษณ์สำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสุดยอดทั้งในด้านความตื่นเต้น ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความมีระดับ Ducati Diavel V สี่ Rupi ไม่ใช่เพียง cruiser พลังสูงธรรมดา มันใช้เครื่องยนต์ V สี่ Gran Turismo ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati ผสมผสานเข้ากับดีไซน์อันดุดันเส้นสายเฉียบคมและรูปลักษณ์ที่บอกชัดถึงความทรงพลังถังน้ำมันทรงกำยำช่วงท้ายที่เฉียบคมและไฟหน้า แอล อี ดี ที่โดดเด่นทำให้ใครก็ไม่อาจละสายตาได้ Diavel V สี่ Rupi คือความลงตัวของสไตล์กล้ามเนื้อแบบ American muscle bike กับความหรูหราและความประณีตที่ Ducati สะสมมาหลายทศวรรษการเร่งความเร็วที่ดุดันเสียงท่อไอเสียที่กระหึ่มและแรงบิดที่ดึงร่างคุณติดกับเบาะคือสิ่งที่ผู้ขับขี่จะได้สัมผัสแต่ไม่ใช่แค่พละกำลังเท่านั้น Ducati ยังได้ใส่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเพื่อให้การขับขี่ทั้งเร้าใจและปลอดภัย โหมดการขับขี่หลายรูปแบบ Cornering เอ บี เอส Traction Control Wheelie Control และ Quick Shifter ทำให้คุณมั่นใจได้แม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูงสุด ในอีกด้าน Multistrada V สี่ Rupi คือที่สุดของตระกูล Adventure Touring ของ Ducati มันนำเอาความอเนกประสงค์ของ Multistrada มาผสมกับพลังของเครื่องยนต์ V สี่ Rupi เพื่อผู้ขับขี่ที่อยากไปได้ทุกที่ ทำได้ทุกอย่างโดยไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าคุณจะบิดโค้งบนภูเขาเดินทางไกลข้ามจังหวัดหรือแค่เพลิดเพลินบนไฮเวย์ Multistrada V สี่ Rupi ก็พร้อมมอบทั้งความแรงและความสบายสูงสุดท่านั่งที่ออกแบบมาอย่างดีเบาะปรับระดับได้กันลมที่ยอดเยี่ยมและตัวเลือกกระเป๋าสำหรับนักเดินทางไกล มันคือรถที่พร้อมสำหรับการผจญภัยทุกเส้นทาง แต่ Multistrada V สี่ Rupi ไม่ใช่แค่รถทัวริงมันยังเป็น อสูรที่ซ่อนอยู่ในคราบรถอเนกประสงค์ เครื่องยนต์ V สี่ Rupi เร่งได้เร้าใจระบบกันสะเทือนอัจฉริยะและอิเล็กทรอนิกส์ปรับตัวเข้ากับทุกเส้นทางและทุกสไตล์การขับขี่จะทางเรียบหรือทางวิบากมันก็เอาอยู่ ทั้ง Diavel V สี่ Rupi และ Multistrada V สี่ Rupi แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Ducati ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับงานฝีมือแบบอิตาเลียน หน้าจอ ที เอฟ ที ดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วนชัดเจนและรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานแผนที่ โทรศัพท์หรือฟังเพลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ไม่ถูกมองข้ามวัสดุระดับพรีเมียมน้ำหนักเบาและการออกแบบแอโรไดนามิกเพื่อให้การขับขี่ลื่นไหลแต่ทรงพลัง สิ่งที่ทำให้สองรุ่นนี้พิเศษ คือมันตอบโจทย์คนละกลุ่ม แต่ยังคง ดี เอ็น เอ ของ Ducati อย่างชัดเจน Diavel V สี่ Rupi เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโชว์บนท้องถนน ต้องการพลังและความโดดเด่นแบบมัดใจตั้งแต่แรกเห็น ส่วน Multistrada V สี่ Rupi เหมาะสำหรับคนที่ชอบการผจญภัยความท้าทาย และการเดินทางยาวไกลโดยไม่ทิ้งความเร้าใจของ Ducati เครื่องจักรทั้งสองรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปจุด B แต่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความรู้สึก การเอนเข้าโค้งเสียงเครื่องยนต์คำรามและความมั่นใจว่ารถคันนี้รับมือได้ทุกสถานการณ์ Ducati ได้ออกแบบ Diavel V สี่ Rupi เพื่อคนที่ต้องการพลังและสไตล์ ส่วน Multistrada V สี่ Rupi ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผู้พิชิตทางไกลที่ไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัด มันคือหลักฐานว่า Ducati ไม่ได้แค่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่สมัยใหม่ แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกมอเตอร์ไซค์ และนี่คือรายละเอียดจาก RIDE CULTURE ที่เรานำมาฝากคุณหากคุณคือคนที่รักความเร็วหลงใหลในงานวิศวกรรมหรือชอบการออกแบบสุดประณีต Ducati Diavel V สี่ Rupi และ Multistrada V สี่ Rupi จะทำให้คุณประทับใจอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากโลกของรถมอเตอร์ไซค์และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยสนุกกับการเดินทางและอย่าหยุดตามหาความเร้าใจแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป